สวัสดีครับสวัสดีนะครับ FC แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับนอชัยดวงเฮงทุกท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะก็มาพบกันในหวยในวันพุธที่แล้วเข้านะครับโดยเฉพาะในสูตรนะครับสูตรจับคู่นะในวันพุธก็เข้ามา2พุธติดๆแล้วนะฮะพุธก่อนก็2 2แล้วก็ในที่ใน4 1นะครับเนาะอ่ะหรือใครที่ไม่รู้ว่าจะเอาเลขไหนก็ เข้าไปรับแนวทางนะคัดเน้นๆน้อยๆชุดนี้4004นะเสียดายฟันวิ่ง5นะไม่มาในที่ใน4นะครับเนาะอ่ะนั่นแหละงวดก่อนก็เข้านะครับมา2งวดติดๆแล้วนะครับงวดก่อนก็เน้นๆ3คู่นะก็เข้า89นี่เลยนะครับเน้นๆ3คู่นะเม็ดเดียววงกลมๆสีแดงแหละใครอยากได้ก็เข้าความสีฟ้าข้างล่างเลยนะครับเข้าบ้านเขียวนะเข้ามาเป็น FC ตัวยงกันได้นะครับเนาะอ่ะก็มาดูในสูตรในวันพุธละกันก็สูตรในวันจันทร์หลุดไปนะครับเนาะ สูตรวันจันทร์หลุดนะ งวดก่อนวันจันทร์ก็หลุดเนาะ นะถัดมาจันทร์ก็หลุด2จันทร์แล้วเนาะก็เดี๋ยวปรับสูตรใหม่ในวันจันทร์แล้วกันนะครับแต่ถ้ามาจับแต่มันก็จับ2สูตรนี้นะ40นะก็ถือว่าไม่หลุดนะ40งวดก่อนก็58นะจับ2สูตร นี่ล่าสุด ก็รอในวันจันทร์แล้วกันนะครับซึ่งก็มาดูนะครับสำหรับในวันพุธที่แล้วนะครับสูตรใช้ได้เฉพาะในวันพุธนะฮะเนาะอ่ะก็พุธที่แล้วออกไปใน ที่15เนาะ1541ผมเน้นๆให้ไป42นะมา41นะครับเนาะก็มาในนะครับใน41นะครับก็2สูตรได้แหละนะแต่ในสูตรเนี้ย หลุดแล้วนะ มันเข้ามาหลายงวดแล้วนะครับเนาะมันก็คงจะมีงวดที่มันหลุดนะหลุดบ้างเข้าบ้างสลับปรับปนกันไปแล้วกันนะครับมาดูนะครับสลับในวันพุธนี่นะฮะ วันพุธที่นะครับเดือนแรกเนาะอ่ะวันแรกนะครับเนาะพุธแรกนะครับ พุธแรกของเดือนกันยายนนะครับ68นะสำหรับในวันพุธนะฮะจะได้เลขไหนนะครับก็มาดูในสูตรเลขวิ่งกันก่อนนะครับสูตรเลขวิ่ง2ตัวเนาะมาในที่ใน1ตัวก็จะเป็นในสูตรนี้เลยนะ2ตัวมา1ตัวเนี่ยนะครับเนี่ยย้อนหลังไป ปึ๊บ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 หลายงวดมากๆเลยนะครับนี่ ปั๊บแต่มาหลุดในล่าสุดนะครับอ่ะมันก็จะ มีเข้าบ้างนะฮะหลุดบ้างสลับปรับปนหนึ่งไปแล้วกันพุธที่แล้วออกไปที่1 1 8 1 5 4 1นะครับสลับพุธที่27ไม่มานะครับเนาะแต่8มันก็ไปข้างหน้าเนาะ อ่ะแต่ก็ถือว่ามันไม่เข้านั่นแหละมาดูในล่าสุดนะครับสำหรับในเดือนใหม่นะครับเดือนกันยาสำหรับในวันที่3นะครับสำหรับในหวยวันพุธจะได้เลขไหนนะครับสูตรนี้ก็คือจะนำในที่ในหลัก1,110เนาะจับบวกกันแล้วก็มา ลดแต้มเนาะ4เป็น0แม่นบ่นี่ เดี๋ยวดูสูตรกัน0 6เป็น7 7 8 9งวดก่อนเป็น9ใช่นะครับลดแต้มเนาะก็ล่าสุดก็จะเป็นในที่ใน1บวกกันกับ5เป็น6 6บวกกันกับ4นะครับ6บวกกับ4ก็จะเป็น0ลดแต้มไปก็จะเป็น9ก็นะครับ งวดก่อนมันมี9เนาะไม่มา9งวดนี้ให้9มาอีกเดี๋ยวจะเน้นวิ่งรูดฟัน9ตัวเดียวนะครับครั้งล่าสุดที่ให้ไป9กับ0ในตรงนี้นะฮะก็ในงวดนี้เลย เนาะ มา7มา7 9กับ0มาออกนะครับในที่ใน91นะในครั้งก่อน9กับ0เหมือนกัน หรือว่าจะออก19หรือ93หรือ94สลับกันอยู่ในงวดนี้ นั่นแหละนะครับก็จะเป็นในที่ใน9แล้วก็0นะครับต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรจับคู่เนาะจุดจับคู่สูตรจับคู่2ตัวนะครับ นี่นะก็มาใน ติดกันนะครับ2พุธติดเลยนะฮะสลับในสูตรนี้1 1 8 1 5แล้วก็4 1นะครับ โอเคนะฮะก็จะมาดูในสูตรนี้นะครับสูตรนี้ก็นะครับเข้าไป2พุธเลยนะ4 1ก็มาบนเลยนะครับเข้าบนทั้ง2พุธเลยนะครับสลับในสูตรนี้มาดูในล่าสุดของวันที่3กันยานะครับสลับในสูตรนี้ ในชุดแรกนะครับในชุดแรกในตรงนี้ก็จะนำในที่ในหลักหมื่น หลักหมื่นนี่จะบวกด้วยเลขคงที่7นะครับ แล้วก็หลัก10นี่จะบวก บวกนี้ก่อนนะครับ8บวกกันกับ7เป็น15เพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้มแค่นี้เลย นะครับ แล้วก็อีกชุดหนึ่งเนี่ยก็จะนำในที่ใน9บวกกับหลัก10 9บวกกันกับนะครับ4เป็น13เพิ่มแต้มแล้วก็ลดแต้ม งวดนี้จะเลข พี่เลขน้องหรือเปล่าเนี่ยนะครับถ้าใกล้เคียงกันกับในตรงนี้คล้ายๆกันกับในเหมือนในงวดก่อนเลยนะ ที่มันชน2นะครับ แต่2ไม่มานะแต่มันจับคู่หรืออาจจะตัด4ออกไปนี่ สลับจับคู่แค่นี้ก็ได้นะครับ ขอให้เข้าอีกเป็นพุธที่3แล้วกันนะครับสลับในสูตรนี้สูตรจับคู่นะฮะสลับในหวยในวันพุธก็จะมีในที่ใน4 2 4 3 4 4นะครับ5 5 2 53แล้วก็54ครับก็จะเป็นในที่ใน6 2 6 3แล้วก็6 4หรือตัดชุดเด่น4ออกไปเลยก็ได้นะครับเนาะนี่ก็จะเหลืออยู่4ชุดนะเผื่อใครทุนน้อยเผื่อใครชอบไม่ชอบเลข4ในงวดนี้นะฮะ ก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับหรือจะ เอา9มาใส่นะครับเนาะแทนเลข4ก็ได้นะครับ ซึ่งย้อนไปดูในสถิติ ครั้งก่อน1บน1ล่างนะครับ1บน1ล่างในหวยในวันพุธ1บน1ล่างถัดมา ก็จะมี915เนาะ915อยู่จะเน้น5นี่ เนาะ เน้น5เนาะใครชอบ5ก็วิ่งรูดฟัน5แล้วกันนะครับเนาะ นี่หรือจะเป็นในชุดนี้นี่5950นี่ใครชื่นชอบก็นำไปจับแล้วกันย้ำว่าเป็นเพียงแนวทางเนาะนะครับสูตรหวยก็มีเข้านะฮะมีหลุดนะครับเข้าบ้างหลุดบ้างนะครับสลับปะปนกันไปแล้วกันนะครับเราสำหรับในที่ในตรงนี้นะฮะลองนำไปลุ้นแล้วกันหรือเลือกไม่ได้ว่าจะเอาเลขไหนก็รอติดตามแล้วกันนะครับแล้วสำหรับ ในสรุปเนาะนะครับ ข้อความข้างล่างเลยคัดเน้นๆนะฮะนี่หวยวันจันทร์ที่แล้วก็หลุดนะแต่หลุดก็ ให้ไป5เนาะแต่มันก็มี มาใน40นะงวดก่อนก็มา58นี่แหละเนี่ยสูตรจับคู่แบบนี้ ไม่ใช่สูตรจับคู่สิสูตรเอาเลขเด่นนะ2สูตรมาจับคู่นะครับเนาะนี่แหละนะครับสลับในหวยในวันจันทร์นะครับก็วันพุธที่แล้วเข้านะพุธที่แล้วเข้าพุธก่อนก็เข้านะ2พุธติดยังไงก็ขอให้ล่าสุดพุธที่3นะครับขอให้โชคดีขอให้ถูกอีกขอให้เข้าแล้วกันนะครับยังไงก็อย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วพบกันใหม่นะครับในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ